แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเล ซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo Aries ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษ ที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตระการ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากันที่ครัวท่าเรือ ถนนนราธิวาส เปิดเข้ามาบรรยากาศภายในร้านน่านั่งมากๆ เมนูที่สั่งมาในวันนี้เป็นซิกเนเจอร์ของทางร้าน ที่รสชาติอร่อยตามต้นตำรับไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เมนูแรกประเดิมด้วยข้าวตังหน้าตั้งทานคู่กับน้ำพริกบอกเลยว่าฟินมาก หมูทอดน้ำปลาครัวท่าเรือเป็นหมูทอดที่อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยค่ะ ต้นแซ่บซี่โครงอ่อนผักกาดดอง รสชาติมีความเปรี้ยวนำกลมกล่อมสุดๆ แกงกะหรี่ไก่โรตีเป็นเมนูที่ถ้ามาแล้วห้ามพลาดเลยห่อหมกขนมครกรสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ ต่อด้วยหนมเส้นเมนูนี้สั่งมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน สุดท้ายมีกรอบไทยทรงเครื่องทำถึงมาก ที่ร้านมีดนตรีสดทุกๆวันศุกร์และวันเสาร์ แถมยังมีห้องจัดเลี้ยงตั้งแต่ 10-60 คน มีบริการจัดอาหารนอกสถานที่ งานจัดเลี้ยงบริษัท งานทำบุญบ้าน และรับจัดเซตอาหารกล่องสำหรับสัมมนาและภาคธุรกิจด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยของหวานของทางร้านให้คะแนนเต็ม 10 ไม่แพ้กัน บัวลอยเผือกกับบัวลอยน้ำขิง ภาคกินแล้วบอกเลยว่าชอบมากๆ ทุกคนไม่ควรพลาดนะคะ